ระวังรถชนแตก
อย่าวิ่งมานะ เด็กๆยิ้มหน่อย เด็ก one two three โอเค รถใครอะคะ รถใครคะ รถผมเอง รอ รอ
สี่ท่านตรงนั้นครับ
ได้ค่ะ ขอเป็นวิดีโอ
ได้ครับ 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 ประมาณนี้ไหมครับ
นิดารินเข้าบ้านค่ะ ห้ามวิ่งออกมานะ ใช่ น้องเอาผาดของใครมาแล้ว นิดาเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะเอารถเข้าบ้านค่ะลูก นิดา นิดามา เดี๋ยวขับรถเข้าบ้านลูก มาตรงนี้ มาตรงนี้ พี่นิดามา
ลงมาสิลูก
เราจะขับรถเข้าบ้านค่ะลูก หนูมายืนอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ ตอนนี้เรารอฤกษ์ 8:24 นาที
เอาไป
เราจะให้ป๊าป๊าขับเข้ามา พี่นิดา พี่ดารินมายืนอยู่กับมาม้าลูก
มาจับมา
มาตรงนี้เดี๋ยวป๊าป๊าขับรถเข้ามาค่ะ พี่นิดา
จับมา
พี่นิดา มาค่ะ ตรงนั้นมันเป็นหนามนะคะลูก มันเป็นหนาม มันเป็นหนาม
จับมือหนู
จับมือ จับมือ มันเจ็บอะลูก มันเป็นหนาม มาแล้ว มาแล้ว ค้ำคูณ ค้ำคูณมาแล้ว เข้าบ้านเราแล้ว เอาผาดของใคร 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 มาแล้ว มาแล้ว น้องเอาผาดของน้องดารินหรือเปล่า เอาผาดของดารินหรือเปล่า เอาผาดของเจเจหรือของน้องแมง ฮะ ของน้องแมงเหรอคะ พี่เท็ดดี้อยู่ไหน พี่เท็ดดี้อยู่ไหน ไหน พี่เท็ดดี้อยู่ไหน
โอ้ มากับกวาง
เฮ้ย พี่เท็ดดี้อ้วนเกินไปหรือเปล่า นี่เท็ดดี้
โอ้โห เอาลงมาก่อนค่ะ
ลงมาก่อนค่ะ
เอาในอโมเราไปดอได้ไหม
จอมันจะบัง
ไม่มีสัญญา อีก
นะคะ แต่เรากำลังจะไปเจิมค่ะ
อะไรเนี่ย
อย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวมาทำให้นะคะ โอเคไหมคะอ่ะหนึ่งสองนิดาโคหน้ามา
นอ
หนึ่งสองเจ๊
นอหนู นอไอ
โอเค
เสียง
กำลังไปเจิมขับออกถนนใหญ่ครั้งแรกนะคะ ค่ะ นี่โวลุ่มบวก ตอนนี้เด็กๆนะคะ กำลัง enjoy กับอะไรคะ กับจอค่ะ เนี่ยค่ะ ดูจอค่ะ ดูสิคะนั่นน่ะ โอเคไหมคะคุณหญิง คำคูณกำลังไปเจิมนะคะ เอ